Krishnadeava กัลยาณ ปีนี้สำหรับชาวปีกุนนับว่าเป็นปีที่เหนื่อยมาก วิบากมากสาหัสมาก และก็ท้อมาก ทุกๆเรื่องในชีวิตการครองคู่ก็ตาม หรือการที่เจอกับผู้คนก็ตาม หรือการที่จะต้องเผชิญกับวิบากกรรมก็ตาม พระปีกุนปีนี้เป็นปีที่เราตกที่ชะตาแห่งวิบากกรรม ขอให้ชาวปีกุนปีนี้ ได้ตั้งมั่นและก็ศรัทธาในองค์พระพิฆเนศ พระพิฆเนศเป็นเทวปฐมครูบาอาจารย์ ผู้ที่พลิกร้ายให้ดีได้ พลิกอุปสรรคให้เป็น มหามงคลวาระได้ นั่นคือพระพิฆเนศวร ปางเหรัมพรายะ ที่พระพิฆเนศวรเจ้าทรงพระภาค ปัญจมุขนั่นคือห้าหน้า และทรงบนบัลลังก์สิงโต สิงหราชเสนี นั่นคือปัญจมุขวิฆเนศวรที่เราคนไทยอาจจะได้รู้ว่านั่นคือพระนามว่าเหรัมบระคณปติ วันนี้อาจารย์ก็จะขอมอบพระคาถาโอมเหรัมบระคณปติ โอมเหรัมบระคณปติ โอมเหรัมบระคณปติ ให้แก่สัพชาวปีกุน ได้รับพรมงคลจากพระองค์พระพิฆเนศ และพระคาถานี้จะนำพาพลิกชีวิตของชาวปีกุนทั้งหลายตั้งแต่เดือนพฤศจิกา เดือนพฤศจิกานับว่าจะเป็นปี วาระที่จะได้รับมงคลและสิทธิจากพระองค์พระพิฆเนศ อันเป็นเดือนมหามงคล และก็จะพลิกร้ายให้ดีได้ ให้หมั่นภาวนาถึงพระคาถา โอมเหรัมบรคณปติ ศรีคเนชัยนมหา
ॐ हेरम्ब गणपतये नमः। ॐ हेरम्ब गणपतये नमः।